You identify me?
เพื่อนๆทำได้ ฮัลโหลแคนโก้ไม
Oh, Sapodilla, we love your smoothie.
เคิลทำไม่ได้ เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ Fruit Song Vegetable Song เพลงผักกับผลไม้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงของเพื่อนๆที่น่ารัก ทำไมถึงเด็กน่ารักกันขนาดเนี้ย
I grow on small trees.
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปานท่า หรือโรงเรียนสิรินุสาวิทยาวัซัสอ
I'm packed with red seeds, so juicy and sweet and good to eat.
ลิชาเพลส ถ้ามีเพื่อนๆน่ารักมากมาย
I make salads and juices,
ได้แก่
colorful indeed.
กิติพัฒน์บุญด้วงเสียงภาคเด็กชายเกียรติยศ รักดี
When I'm unripe,
ที่รัก พุนศิลป์เสียงภาค
green is my skin that turns light or deep red as I ripen.
เด็กชายนำโชคแซ่จ๋าว ทิติพักน้อยประ สมเสียงภาคเด็กชายวั
It's thick and leathery, but a great medicine.
ศพลคำหลวง ณชนินปรังสอนเสียง
A symbol of health, I'm a wonderful fruit.
ภาคเด็กชายพัศ กรระลึก
In ancient Persia, I have my roots.
ทยรัตน์นำโชคชัยเจริญเสียงภาคทยรัตน์นำโชคชัยเจริญกรพรเฉิน เสียงภาคเด็กหญิงทยลุงแซ่
All over the world, I found my root.
จ๋าว สุริชกรอยู่สุขเสียงภาคเด็กหญิงสุภาษาแซ่จ๋าว ฟีบอส
To cut me open,
ได้ไหม ได้ไหม
there's a special way.
มึงตียาอีวะ
Have my juice to drive infections away. Have my seeds for fiber, my name, can you say?
เขมนัสนำประ พฤติเสียงภาคเด็กหญิงลำธารประสมนาม
You're a pomegranate, you are welcome any day.
เวทิตาโคช เดชเครียงไกรเสียงภาคเด็กหญิงสุภาษาชัยวมนาวิดานภัทรพล ศิรพัฒน์ชัยเพชรเสียงภาคเด็กหญิงวรการพรหมเทพ สุพิชยาสืบสายเสียงภาคเด็กหญิงชุติกายหุ่นทรัพย์ มินทิชานินไทยสงเสียงภาคเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ
Off a woody vine, I'm a berry.
พานุวัฒน์แม้เสียงภาคเด็กชายธนโชคแซ่จ๋าว นิรัชพลองค์เคล้าเสียง
I'm also called Chinese gooseberry.
ภาคเด็กหญิงพิมชยาซาลิว รวมทั้งหมด สิบสี่ คนจากโรงเรียนสิรินุสาวิทยาน่ารักที่สุด
From China I come, I need plenty of sun.
ในโลก โดนแอบถ่ายอาคีนอนแก้ผ้าห่มผ้าเธอหลายคำรถซึมเศร้าทำแบบนี้
New Zealanders like me, on a large scale they grow me.
แม้หน้าตาจะ เหมือนกับภัทรพลอยู่ผาแด้หมูสีเปียกถูกอยู่นี่
My skin is fibrous, greenish brown in color.
และซ้ำบ่อยที่สุด ทำแบบนี้แก่ เล่ไร
My pulp is sweet and unique in flavor.
ทำแบบนี้หมายเลขอันนี้ว่าไงอย่าไปไอคีตัวสีสั้นถูก
It's golden or bright green, with tiny black edible seeds.
เออซ้ำโกรธเหมือนกับมอสซีซีพิกี้
I am oval, a hen's egg in size, to have me ripe and fresh is vice.
ไอเป็นจิตราพรทำแบบนี้ยี่ สองหญิงวร การพรหมเทพ ไออีเฮียเอิร์ธอีนา ด้าหมายเลขสี่กับยี่สองอย่าไปคีกับหญิงวรการพรหมเทพ
I'm found hanging down in bunches.
สอนกับชนะภาและสลาดาน้ำ
Delicious are my jellies and pouches.
เอเปกับแพรและสลาดาน้ำ
I have fiber and vitamin.
เด็ก ผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมันร้ายแล้ว
I'm a very
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุตตี้บาวาซอมเปียบ เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซ้อนทั้งทีมเปียบ
In little brown chairs
ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารัก ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายกรี๊ด เด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารัก เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้าย เด็กผู้ชายเป็นรถปันปันอันนี้ชาพาไง อันนี้ถุงสแกรี่บานี่ ไลล่า baby เด็กผู้หญิง โป๊บ baby เด็กผู้ชาย
And your life
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ มินตี้ all the children love Saturday night Everybody love Saturday night
Makes you merry.
มินตี้เล่นชิงช้าเป็นนางมันดี ยิ้มสวยเหมือนนางฟ้า All the children love Saturday night Everybody love Saturday night มาอามี่ Everybody เด็กผู้ชายเป็นนางมันร้าย เด็กผู้หญิงเป็นนางมันดี เทนนอนร้องเพลงกับมอสมันมีนุชบ่นมาก นุชกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง นุชน่ารัก มอสไม่น่ารัก มอสจมนุชได้ไหม มอสอุดหูกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง
Although in Canada,
นุชน่ารัก มอสไม่น่ารัก
all over the world as a
เอกับโบลิ่งกำลังเล่นสไลเดอร์น้ำ เอเป็กกับแพรวเล่นสไลเดอร์น้ำ สีขาว The Adventure Wood of Hello Kitty and Friends ลดสีสันเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ เด็กผู้ชายแบบัสมารู สีดำเป็นรถปันปัน เด็กผู้หญิง Hello Kitty My Melody สีชมพู น้ำมันชลพาไส้ย่าง เคโรปปี้สีเขียวโพชาโคสีน้ำเงิน เด็กผู้ชายเป็นอาราเล่ Head Shoulders Knees and Toes เป็นรถปันปัน อันนี้เธอพอไง อันนี้ถูกมันสแกรี่บานี่ baby เด็กผู้หญิง baby เด็กผู้ชาย
And then eat fresh or
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก
Be sold worldwide.
ชิงอาบาน่ารักมากส่วนปุกก้าไม่น่ารักเลยถ้ามันเกาะฟรุตตี้บาวซ่อมเปียก ได้ยินเสียงปุกก้า ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยถ้ามันเกาะฟรุตตี้บอลซ่อมเปียกหน้าตาเหมือนหมวยเปียก จางโกบีน้ำมาเป็นวันน้ำพลอยทาเน่จางเกียวเบียงผลักจางแฮร์รี่ไป
I have many
มินตี้อยากได้เพื่อนโรงเรียนบ้านปังท่ามน่ารักมากมาย ทางถึงการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เหมือนกับไทยสตีเดสเก็ตฟลูช็อต แม่มอนกับปันปันนี่ท่าฮานี่บอลลิงแค่นี้ก็ถูกต้องแล้ว
I fight deadly
เด็กเต้น if you're happy and you know it clap your hands เด็กไม่น่ารักเลย เหมือนกับเป็นบ้ามอซัมผีแสนสวยโดนจับเด็ก เด็กนิสัยไม่ดีของแก๊งเด็กอนุบาลเฉย
Never say no.
ๆนี่เอนี่บอลลิงผีสาวเด็กนี่สอนชายดี อันนี้ช่างพอแซ่ย่างแกเสร็จก็เย่อย่าไปบอลลิงกับเราทำประสมนาม เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง
From the
สารภาพเป็นอิงอาทิตยาบุรณัทวันเกิดของเขาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
peach, we're both
เมื่อกี้มินตี้ฉันคิดว่าอัปปาวุธ อีดวนวุฒสีขาวกรีนหมอผีหน้าฮิติวุฒเปียบ
We are different
ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก และล่าแพรวาไม่กินผัก เอกับโบลี่เล่นสไลเดอร์น้ำ
Like a peach, my seed is a great medicine.
ถ้ามามะภาคเป็นอิงอาทิตยาบุรณัทหรือแจนทัศเพลินตันเสรีสกุลพัฒน์หรือน้องชิชนกยามาเหมือนโมย่า
Pears and maybe
หรือธันวาภักดีอำนาจถ้ามามะภาคเป็นอิงอาทิตยาบุรณัททำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนชิชนกยามาเหมือนพุทโธโมย่าคิวคงเปียบถูก Forever Love ถ้ามามะวันเกิดสิบห้ามีนาคมถ้ามามาภาคเป็นชิชนกยามาเหมือนพุทโธโมย่า
Recommended by
อ้าวถ้ามามะหน้าตาพุทโธโมย่าเปียบ ถ้ามามาเสียงมันชิชนกยามาทำแบบนี้หน้าตาเหมือนพุทโธโมย่าคิ้วโค้งเปียบแก่สิบเจ็ดยิ่งกิ้ว เดี๋ยวที่สิบเก้าเด็กหญิงช่วยการคุณซับจำทะเลนยี่เอ็ดเป็นฟ้าอยู่หมู่เก้าไงไอ้ที่ไทย
Infections, my
สิบ ไอ้นี่อะไรดีไง
my fiber
บอยพนมไพรตีเด็กยี่โหดดีแซ่จ๋าวไอ้ข้าถูกทำร้ายเอิร์ธเด็กนี่กี้นี่วราการพรหมเทพ
play a big role. Help me for a glowing skin and healthy hair, but I may cause allergies.
เอิร์ธแปลงร่างเป็นแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังฮือเอิร์ธแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดเอิร์ธอืออืออือไม่ออก เอิร์ธก็จะกลายเป็นบางมดส้ม
Puddings and
เราไม่อยู่ห้องแล้วพี่ๆก็ทำร้ายพี่อายุสิบสอง
jam, salads, jellies, and punch can have
ไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธถ้าแบบนี้หมายเลขสี่กับยี่สองเราไม่คิดหญิงวรการพรหมเทพปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิง
What
เด็กผู้หญิงน่ารักมากปุกก้าไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับฟรุตตี้บาวส้มเปียบ
You're an apricot, and you are swell.
ป๊บ บี เอ็ม ลาล่าเวฟ สามีติตรา ทำร้ายแจ็คแอนจิวถ้ามันกับฟรุตตี้บาวส้มเปียบ ลาล่าจิวรัฐภูมิป๊บแจ็ค บีเอ็ม
I was born in China, then taken
ป๊บกับลาล่านิสุกิในรัฐภูมิ
Europe centuries ago. Now in Africa, America, and Asia too.
ถ้ามามาภาคเป็น อิงอาทิตยาบุรณัทแก่นทวพระเดียมนาถหรือน้องชิชโนยามาเหมือนโมย่า สามีติตราทำร้ายแจ็คแอนจิวเหมือนบางวะส้ม
เดี๋ยวโป๊หล่อไลล่าเดี๋ยวโดนม้วนเดียว สามีดินรา สามีดิน
ป๊บหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอานวลตีป๊บกับไลล่า
Of Halloween, I'm a pumpkin,
ป๊บกับไลล่าเป็นแจ็คแอนจิลเหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบ ป๊บกับไลล่าภาคนี้ไม่น่ารักเลย
I have a thick
ป๊บกับไลล่าอาบน้ำคอยระลาเบอร์ยี่ก้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ ป๊บกับไลล่ามันป๊อเหมือนผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอาได้ยินเสียงผีเสียงกรี๊ดของผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา
Tastes fine. Great
บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียเหมือนกับพวงเพชรเปียบทำแบบนี้เจ็ดนิทาซอนจิกิซิริโรด
ป๊อปน้องเป็น
ป๊บบีเอ็มและลาเวฟ ดิสอนชายนิทาพาสยาก
Also have minerals, vitamin
อาทิกรอีกับช้างพายและสลัดน้ำ
My skin and teeth will give you
ไลล่าเป็นขี้เวฟ
in plenty.
ไลล่าเป็นขี้เวฟ
Good health, making illnesses flee.
สาวทั้งสองเดี๋ยวนี้นิตยากับนิพัสออนสาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดนแม่ผัวตีเอา แม่ผัวด่าสาวน้อย สามีตีตราเป็นแจ็คแอนจิลทำแบบนี้เหมือนกับเกมแต่งตัวเจ้าหญิงกับเจ้าชาย Fairy Tale Prince and Princess Dress Up Hot Guest for Girls ครับเปิดเพลงเกมแต่งตัวเจ้าหญิงกับเจ้าชายทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนเบียร์กับเวฟเพียบ
Leafy crown I wear.
ป๊บบีเอ็ม
My glossy skin's beyond compare.
ไลล่าเวฟ
Smooth and purple, sometimes white or green. Call me brinjal, eggplant or
ป๊บกับไลล่าเป็นแจ็คแอนจิล
be big or small inside.
ป๊บ แจ็คเป็นบีเอ็มไลล่าจิลเป็นเวฟ
I'm a great prize. Have me with my
เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้จัดการเบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย
Are famous worldwide.
น้องเป็ดอีดี้ไม่อยากกินผักแพรวาไม่กินผัก เด็กผู้ชายเป็นสิงโต
Vitamins abound
เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้าย
blood unto me.
เด็กผู้ชายเป็นรถปันปันอันนี้ชาวพาไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่ เบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
น้องเป็นอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก ป๊อปน้องเป็นอินดี้ไม่อยากกินผัก
ป๊บไข่เจียเป็นสุกิแซ่จ๋าว
I look quite like my name, that is Lady Swinger.
ไลล่า ไข่ดาว
Tapering at one end,
รัฐภูมิแซ่ลี
slender. Okra is another name given to me. Although a fruit of my plant, I'm called a veggie, you see. In places with a tropical climate I grow. From yellow or white flowers or little plants, you know.
มิตตี้ผู้สารภาพเป็นอิงอาทิตยาบุรณัท
Around and wide, cook me with them
วันเกิด
pretend or
ยี่สิบหกมกราคม ไอสารเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมหน้าตาหมายก๊อปเปียบ
when I'm fried.
และซ้ำบ่อยที่ สุดนามิดาคุงตามหาสาวๆกันสิบห้าโวแล้วนางแบบไอทีสีส้ม นามิดาคุงร้องไห้หนักมากทำแบบนี้หน้าตาเหมือนไก่กับเปียบ อร่อยจังเลยนามิดาคุง
เชียร์กับวรากาคงเทพแล้ว
อันนี้คือการมาส่งอันนั้นแกนี่มานี่ไง ผีสาวยุวิเดชทำไมหน้าตาเหมือนหญิงชนภาแซ่ย่างเปียบ
อีนาด้าทะเลสีหญิงครีม
แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง
น้องไม่มี
ธนพรตีชนภาอย่างแรง
ร้องทำแบบนี้น้อง
แคนดี้ตีเอ็มเอ็มกอดตั้นได้ไหม ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเหมือนกับบาวส้ม
สะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้า
I store food in me
ซันเดย์ดิวกลายเป็นไข่ดาวทำแบบนี้เหมือนกับเป็นเดต้าแก่ยี่ก้าหญิงนิชนาซาจ๋ายี่หัวดวงดีซาจ๋า
On the inside.
ชีโร่ไม่รอมาแล้ว
Thin and brown.
แก่นสามเก้าพัสกรระลึก
Too long and eyes on me are
ผีปิงนภัส อันนั้นยิงเลยง่ายง่ายอันนั้นผีสาวเด็ก
Have my skin for its fiber, my starch
ดูภายนอกจะมีหน้าตาเหมือนกับเป็นกับละครกับสุพิชยา
Vitamin B
มิติฝันเรื่องเลวร้ายของนามิดาคุณตาหาสาวๆกันชาวริเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Or bake me, fry or roast.
นามิดาคุณจะร้องไห้อีกทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกับเปียบ อร่อยจังเลยนามิดาคุงชาวริเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตกใจแทบแย่แล้วล่ะนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน
Have me but don't
ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้า
a couch
นี่ก๊อฟมิซัว
Avoid too
ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นอาตอกับนัชยาสองเปียบเหมือนกันก็ยังคิดถึง ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้า นี่นู่นนี่พี่เอ็มทำแบบนี้หมายเลขสี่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 หก
ไอศครีม อยากได้ไอศครีมจังเดี๋ยวเด็กร้องไห้ น่าสะอึกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าหน้าตา
I'm a green bean all over the world.
มอสจุ่มนุ่นได้ไหมมอสหูกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนุ่นน่ารักมอสไม่น่ารักเทนอนร้องเพลงกับมอสมันมีนุ่นบ่นมาก
Neatly like beets.
นุ่นกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนุ่นน่ารักมอสไม่น่ารัก มินตี้แวะกินไอศครีมที่ร้านมิเสีย แต่แพงกว่าไอศครีมที่โลตัส
Keep away the flu. Have me steamed or grilled with
ชนะกว่าร้านชูก้าฟรีสและร้านแครอทบ้านไอศครีม มินตี้รักไอศครีมที่สุดในโลก
สามีนินรา
สามีติตราทำร้ายนัดยาทวินส์เมื่อบาวส้ม ทำร้ายปุ๊กก้าหมอยซ่าจอมซน ทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวส้มเปียบ สอนกับชนะพาและสลาดาน้ำเอเปกับใครและสลาดาน้ำ เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนามารร้ายแล้ว
ไม่มีสมาธิ
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอสทับทิมเปียบ จัดการเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารัก จัดการเด็กผู้ชายกรี๊ด เด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารักเลย ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้านี่นู่นนี่พี่เอ็มแกจะได้กินไอ้หนูหนูแล้ว
พี่สาวทำร้ายน้อง
มินตี้รักไอศครีมที่ร้านมิเสีย มิเสียหิมะเนี่ยตอน โนริคโซโกโตผู้จีนแบตตี้ร้องไห้ของผู้ชายคโซโกโตผู้จีน
In me have to be a cool cucumber like me.
หิมะมีเสียตุ๊กตาลูกข่าง น่ารักที่สุดในโลกนะครับ
พ่อแม่พี่
น่ารักจริงๆค่ะ
ค่ะ เด็กทารกอยู่ไหนเด็กทารกอยู่ไหน
โป๊ะน้องเป็ดอินดี้และลาแพรวา เธอรักฉันฉันรักเธอ
ทารกเจอแล้ว
I love you you love me
พ่อแม่ถึงเด็ก
นี่ไอวอวอไอนี่เพลงจีนเพลงภาษาอังกฤษหรือเพลงภาษาไทย
ออกเดี๋ยวพี่สาวน้องชายหัวเราะเยาะ พี่ชายน้องสาวหัวเราะเยาะเด็กเด็กไม่มี
เพลง I love you มีเสีย
ไม่มีแค่ผมเล็กๆเองเด็กเหมือนกับเป็นไผ่หวยก้าถูกดันซีวีแค่สิวสีสแกนที่ป๊อปอัพ
I have many flowerets in me.
ฉันรักมิเสีย
Broccoli is my cousin, you see. Eat me raw in salads or cook me in rice.
What is the rainmaker?
Roasted, fried and stewed,
มิเสียเป็นคนรัก
it tastes very nice.
เห็นไหม
เดี๋ยวโป๊ บอกเลยล่ะเดี๋ยวโดน
I have
หิมะมีเสียเป็นอา
ฟาด
fiber and vitamin
ตอน
สามีดินรา
C. Other vitamins,
สามีดิน
มินตี้อยากกินไอศครีมที่ร้านมิเสีย
น้องเด็กอินดี้ไล่เล่าแพรวา
I keep you fit by fighting many a disease. Have lots of me now, will you please?
ของลุ้นมิเสีย ผมรักมิเสียที่สุดในโลก มิเสียตารูปหัวใจเป็นความรัก มิเสียกรอกตา ตุ๊กตาล้มลุกมิเสีย ตุ๊กตาลูกข่างมิเสีย
I am
ตุ๊กตาลูกข่างมิเสีย
bright green.
โยกไปโยกมา
The versatile pea. I grow in a pot or
วันนี้เธอเก่งมากเลยฮะ สาวสาว
arranged
นามิดาคุณตาหาสาวกัน นามิดาคุณร้องไห้ในวาลาพาสเจ้า ชาพูลิเซ่ก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุลอยจังอะนามิดาคุง
Ready to eat, I
ไลล่าเป็นขี้เวฟ
and sweet. I grow well when it's cool, but if you shell
มินตี้รักมิเสีย
all the year round,
อาสีเยี่ยมอีสาวรการ
มิเสียเป็นตุ๊กตาล้มลุก
นาด้านมา สิริพัฒนาดี
ความรัก
or raw,
พี่สาวแกล้งมองพี่สาวทำร้ายน้องอย่างแรง
กรอกตา ตุ๊กตาลูกข่าง
วัฒนธรรม
โยกไปโยกมา
อย่างแรงเหมือนแคนดี้รักแก่นพีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง
ตุ๊กตาลูกข่าง ตุ๊กตาล้มลุกโยกไปโยกมา เหมือนกับตุ๊กตาญี่ปุ่น
น้องในกล่อง
มิเสียนี่น่ารักจริงๆ
จ๋าหวยก็
I love you you love me เธอรักฉัน ฉันรักเธอ นี่ไอวอวอไอนี่ เพลงจีน เพลงอังกฤษ เพลงไทย
ป้าแมนเป็นหมาอยู่ที่
มินตี้อยากกินไอศครีมที่ร้านมิเสีย
อยู่นี่ทั้งสอง
ร้านมิเสียนี่น่ารักที่สุด
When you say it means similar
ไอศครีมมิเสียกว่าอร่อยกว่า sugar free แครอทบ้านไอศครีมหรือโลตัส มินตี้อยากได้ soft cream
That's how you can use me in a phrase.
อยากจะกินที่ร้านมิเสีย
How you can use me in a phrase.
มินตี้กิน soft cream ที่โลตัส ไอศครีมรสนมที่โลตัส
แก่นเซียวสีฮีกี้เดสทินีอินเลสเบริล่า
ไอศครีมเมจิ
เอสเป็น บัส เอิร์ธเป็นป้าป้าแพนด้า
มินตี้รักไอศครีมรสนมที่สุดในโลก
เด็กร้องไห้ น่าสะอึกสะอื้นเลย
ข้างในเป็นนม ผมรักไอศครีมที่ร้านมิเสียกว่ารสโลตัส
I'm shaped all over the
มินตี้กินไอศครีมรสนมที่โลตัส
I first grew
รู้สึกอร่อยจังเลยครับ
South America. My seeds were
เอกับบอลลี่เล่นสไลเดอร์น้ำ
หน้าตาคล้ายๆกับฟุตเตี้ยหุ่น
สอนกับชนะพายเล่นสไลเดอร์น้ำ
เบลเล่
เอกับบอลลี่เล่นสไลเดอร์น้ำ มอสสู้นูได้ไหมมอสอุ่นหูเปื้อเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องหนูน่ารักมอสทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เพลงนอนร้องเพลงกับมอสมันมีนุเซงบ่นมาก นุชน่ารักมอสไม่น่ารัก
My skin is glossy inside.
แม่มอสน่ารักปันปันไม่น่ารัก
ร้องไห้
นี่ข่าวนี่บอลลิงพี่สาวเด็ก
Weight with
นี่เอนี่บอลลิงพี่สาวเด็ก มีเสียไอศครีม and tea
You must pick me.
มีเสียไอศครีมและชา
Two pizza pastas and pies.
Crying Thomas and Friends
Is very high.
เด็กผู้ชายร้องไห้นะตาตาตายี่สิบเก้าทำแบบนี้นะแต่ว่าฆาตกรร้องเปียบ
Rich source of vitamin C.
เด็กผู้ชายเป็นรอปันปัน อันนี้ชาวพาไง อันนี้ขุนสแกรี่บานี่
In me.
เบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย
Likely
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก มินตี้ all the children love Saturday night everybody love Saturday night
ปันปันฉีดวัคซีนเป็น
ปันปันพิสูจน์กับก้าเหมือนเบบีร้องไห้ เบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย everybody เด็กผู้ชายเป็นนางมารร้าย
A refreshing vegetable
เด็กผู้หญิงเป็นนางมันดี
leafy.
มินตี้อยากรักตุ๊กตาล้มลุกมีเสีย
Very juicy. The ancient Egyptians first cultivated me.
ตุ๊กตาลูกข่างตุ๊กตาล้มลุกมีเสียน่ารักที่สุดในโลก
They took me.
เล่นเกมนี้สนุกสนานมากๆ ร้องเพลงก็สนุกสนานที่สุด
Then oil was made from my seeds.